ว้าว น่าทานจังเลยค่ะ สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดไทยกุ้งสดค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีเส้น ห้าร้อย กรัมกุ้ง หนึ่ง กิโล ถั่วลิสงบด ต้นหอม กระเทียม พริกชี้ฟ้า ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ไข่สามฟอง ซอสปรุงผัดไทยหนึ่งซองค่ะ เริ่มแรกเรามาหั่นพริกนะคะ หั่นพริกเสร็จแล้วเราก็มาหั่นต้นหอมค่ะ เอาเส้นแช่น้ำประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็เทน้ำออกค่ะ ตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ แล้วเราไปตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้สุกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ ใส่กุ้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งให้กุ้งสุกนิดนึงแล้วเราก็กลับด้านค่ะ เราต้องกลับด้านให้กุ้งอีกด้านหนึ่งสุกค่ะ พอกุ้งสุกแล้วนะคะ เราก็ขยับกุ้งให้อยู่อีกด้านหนึ่งแล้วก็เทไข่ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้ไข่สุกแล้วเราก็ใส่ซอสผัดไทยลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เส้นลงไปนะคะ บ้านนี้ทำเยอะค่ะ เพราะทานกันทั้งสามคนนะคะ ใส่ซอสหอยนางรม น้ำตาลนะคะ แล้วตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วเราก็มาผัดเส้นกับเครื่องปรุงให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่พริกกับต้นหอมลงไปนะคะ ผัดไทยต้องใส่ถั่วลิสงบดค่ะ เดี๋ยวเราใส่ถั่วเลยนะคะ ผัดไทยคนที่อยู่เมืองนอกต้องดัดแปลงนะคะ ก็คือเครื่องปรุงเราจะไม่เหมือนที่เมืองไทยค่ะ ดูสีสันน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตักเสิร์ฟนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ว้าว แม่ทำผัดไทยเนาะ อร่อยเนาะ ใช่ไหม ค่ะ เอ่อ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ค่ะ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย